สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ช่วงค่ำๆแบบนี้จะไม่พูดกับตัวเกม Final Fantasy ภาคที่ เจ็ด Rebirth ก็คงจะไม่ได้นะครับ ก็ผมเองนะครับในตัวคลิปนี้ก็คงจะไม่ได้รบกวนเวลาเพื่อนๆมากนักนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆก็อาจจะกำลังดาวน์โหลดติดตั้งตัวเกม Final Fantasy ภาคที่ เจ็ด Rebirth อยู่ หรือบางคนก็กำลังเล่นตัวเวอร์ชัน demo อยู่ด้วยนั่นเองนะครับ ก็วันนี้ผมเองก็จะเอาตัว ความรู้สึกนะครับหลังจากที่ได้ลองสัมผัสตัว demo มาแล้วนิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่งนะครับยังยังไม่ได้เล่นเยอะมากนะครับ ก็จะเอามุมมองบางมุมมองเอามาแชร์เอามาพูดคุยให้เพื่อนๆได้รับทราบกันสักนิดดีกว่านะครับสักนิดดีกว่านะครับ ก็เราย้อนกันไปก่อนดีกว่าในช่วงเช้านะครับประมาณหกโมงครึ่งนะครับหกโมงครึ่งก่อนเวลาทำงานของใครหลายๆคนเลยแหละนะครับกับตัวงาน State of Play
What happened to this place?
ที่ทาง PlayStation เนี่ยจัดมาให้แบบ
It was Sephiroth.
Exclusive เลยนะ
That's Defensor's
แยกออกมาเป็นแบบโซโล่เดียว เลยนะครับกับ Final Fantasy ภาคที่
Not over the planet.
เจ็ด Rebirth นะครับก็ในตัววิดีโอตัวนี้ที่มีการเปิดตัวเนี่ยก็มีความยาวสักประมาณ เกือบเกือบยี่สิบ นาทีนะเพื่อนๆเกือบเกือบยี่สิบ นาที ก็ถือว่ามีความยาวพอพอสมควรนะครับพอสมควรนะครับซึ่งเพื่อนๆก็จะได้เห็นในเรื่องของตัว trailer นะครับของตัวเกม แล้วก็เรื่องของตัวระบบ gameplay ฉาก cutscene ต่างๆนะครับเรียกว่าจัดเต็มนะครับจัดเต็มเลยนะครับแล้วก็ จะเห็นเราทีมงานนะครับได้มาพูดคุย กับตัวสิ่งที่พวกเขาสร้างสรรค์ออกมานะครับก็เรียกว่าจะได้พบเห็นหน้าคุณ
皆さんこんにちは。
โยชิโนรินะครับโอ้โหเรียกว่า
スクエアエニックスの深瀬義則です。
คนนี้ไม่ธรรมดานะครับที่เป็น
私がシリーズプロデューサーを務めるファイナルファンタジーセブンの
เรียกว่าเป็นผู้กำกับนะครับเป็นโปรดิวเซอร์ในการควบคุมการผลิตการสร้างตัวเกม
最新作、ファイナルファンタジーセブンリバースが
Final Fantasy ภาคที่เจ็ด Rebirth ตัวนี้เลยนะครับก็เรียกว่าผลงานที่เขาฝากไว้เนี่ยก็ในเวอร์ชั่นของตัว Final ภาคที่เจ็ด
ついにじゅうにがつにじゅうくにちに発売いたします。本作のストーリーは、主人公クラウドとその仲間たちが宿敵であるセフィロスを追いかけ、
ของเวอร์ชันดั้งเดิมนะครับ
魔法都市ミッドガルの外にある
ของพี หนึ่ง หรือจะเป็นตัวรีเมค
広大な世界へと足を踏み出すところから物語が
นะครับหรือจะเป็นตัวภาคแปดของตัวเวอร์ชันดั้งเดิมนะครับก็
始まります。今回のステートオブプレイでは、このゲームの
เชื่อขนมกินได้เลยว่าภาค Rebirth นี้ ยกนิ้วให้นะครับยกนิ้วให้แล้วก็พอตัวเพลงนะครับเพลง เพลงร้องนะครับที่ เปิดออกมาปุ๊บคลอเข้ากับตัว
We ask that you retrieve it.
เกม โอ้โหเรียกว่าผมเองเนี่ยขนลุกเลยนะตอนที่ดูตัว
Light Materia,
trailer ตัวนี้ อยู่นะครับโอ้โหเรียกว่า
key to our oblivion. Please.
มัน
It alone can liberate us from this endless dream.
ซาบซึ้งนะครับเพราะว่าตัว บรรยากาศ นะครับมันเข้ากับทำให้
Passing through?
เราตัวเราเองเนี่ยย้อนไปนึกถึงตัวเกมอ่า
You.
Final Fantasy ภาคที่ แปด นะครับอ่าที่มีตัวเพลงประกอบ และ
They're getting some sun too, huh?
ตัวเพลงประกอบอย่าง Eye on Me นะครับของเฟย์วองนะครับที่อ่าเขาได้ร้องไว้เหมือนกันนะครับซึ่งตัวภาคเจ็ด Rebirth ตัวเนี้ยก็เรียกว่าใช้ โทนเสียงหรือว่าแนวดนตรีเนี่ย คล้ายคลึงนะครับคล้ายคลึงกับตัวภาคที่ แปด Eye on Me มากเลยนะครับ ซึ่งตัวเพลงประกอบของ Final ภาค เจ็ด Rebirth เนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวไปเมื่อตัวงาน The Game Award สองพันยี่สิบสาม เดือนธันวาคมที่ผ่านมาด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนั้นที่ที่ดูเนี่ยมันยังรู้สึกเฉยๆนะความรู้สึกของผมนะครับ แต่ว่าพอมาดูในวันนี้รู้สึกว่าเออมันแบบ มันทำอยู่ๆมันก็แวบขึ้นมานะ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเป็นเป็นช่วงที่ตัวเกมเนี่ยมันใกล้จะได้ออกมาให้อ่าได้เล่นแล้วด้วยหรือเปล่านะครับ ก็โอเคก็เป็นตัวบรรยากาศที่เรียกว่าซาบซึ้งก่อนที่จะโหลดตัว demo กันเลยทีเดียวนะครับ แต่พอทำการดาวน์โหลดตัว demo เนี่ยโอ้โหเรียกว่าความจุก็ไม่ใช่น้อยๆนะเพื่อนๆประมาณ สี่สิบกิกะไบต์นะก็ถือว่าพอสมควรอยู่นะครับกับสิ่งที่เพื่อนๆจะได้เห็นเนี่ยโอ้โหภาพกราฟิกเนี่ย คมชัดบาดตาบาดใจนะครับบาดตาบาดใจแน่นอนนะครับแต่เนี้ยผมก็จะมาพูดในมุมมองในเรื่องของตัว ระบบของตัวภาพกราฟิกหน่อยแล้วกันนะครับว่า ตัวโหมดของตัวภาพกราฟิกของ Final Fantasy ภาคที่ เจ็ด Rebirth เนี่ย มันจะมีอยู่ด้วยกัน สอง โหมดนะครับสองโหมดก็คือโหมดกราฟิกกับตัวโหมด Performance นะครับซึ่งตัวภาคนี้ทำให้ผมเนี่ย ต้องแบบยอมเลยนะยอมที่จะเล่นตัวเกมเนี่ยลดตัว framerate ลงมาเหลือ สามสิบ เฟรมเพื่อที่จะได้เสพ งานด้านภาพต่างๆเนี่ยที่มันมีความคมชัดและมีความแตกต่างมากกว่าตัวโหมด Performance ที่มีตัว framerate ให้สูงถึง หกสิบ เฟรมนะเพื่อนๆอ่าถ้าเป็นเกมอื่นๆของค่าย Square เนี่ยบางทีอ่ะผมอ่ายอมนะยอมที่จะลดเรื่องของตัวภาพกราฟิกลงแล้วก็มาเน้นในเรื่องของตัว framerate ดีกว่าแต่ภาคนี้ ตอนแรกผมก็คิดแบบนั้นนะเพื่อนๆว่าขอ หกสิบ เฟรมดีกว่านะครับเพราะผมเนี่ยอ่าค่อนข้างที่จะคลุกคลีกับทาง พี ซี ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับกับการเล่นตัวเกมต่างๆก็เลยจะค่อนข้างที่จะคุ้นชินกับตัว framerate เนี่ยที่อยู่ในระดับ หกสิบ หรือว่าสูงกว่านั้นใช่ไหมครับแต่พอมาเล่นเกมคอนโซล PlayStation ห้า เนี่ยก็มีในตัวโหมด Performance มาให้ด้วยกับตัวเกมระดับที่เป็น A นะครับก็ส่วนมากผมจะก็จะเลือกโหมดเน้น framerate ไว้ก่อนนะครับที่ หกสิบ เฟรมแต่พอมาเกมเนี้ยนั่งสวิตช์ไปสวิตช์มาเนี่ยหลายรอบนะเพื่อนๆนั่งดูนั่งเปรียบเทียบ พอมาเปรียบเทียบแล้วดูแล้วมันมีความแตกต่างเยอะจนเกินไปนะครับนะครับถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูจะเห็นเลยความละเอียดของตัว detail ต่างๆเนี่ยมันเห็นแบบชัดเจนเลยนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวความละเอียดของตัวเส้นผมนะครับความสดของตัวสีสัน เครื่องประดับต่างๆนะครับเครื่องประดับต่างๆหรือว่าเป็นฉาก ทิวทัศน์อะไรต่างๆเนี่ยก็บอกเลยนะครับว่าตัวโหมด performance เนี่ยมันมีความ drop ในเรื่องของตัวคุณภาพของภาพกราฟิกเนี่ยลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับลงอย่างเห็นได้ชัดแต่ก็จะแลกมาในเรื่องในเรื่องของตัว framerate นะเพื่อนๆอ่าอันนี้ก็จะได้ หกสิบ เฟรมลื่นๆนะครับแต่ถ้าคนไหนที่มองแล้วว่าโอ้โหมีความรู้สึกแบบผมนะว่า มันแตกต่างเยอะกันขนาดนี้ขอไป สามสิบ ดีกว่าเนี่ยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะหรือเพื่อนๆบางคนอาจจะบอกว่าขอ หกสิบ เฟรมดีกว่านะครับดูแล้วมันลื่นสบายตามากกว่าแต่สำหรับผมเองผมยอมเลย ผมยอม สามสิบ เฟรมนะครับกับตัวเกมนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องอ่าเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์ด้วยแหละเพื่อนๆนะครับเพราะว่าผมเองนะครับใช้ตัวจอสมาร์ททีวีนะครับเพราะว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยถ้ามีความรู้สึกว่าจะเล่น หกสิบ เฟรมแล้วก็ ยอมรับกับมันได้เนี่ยบางคนเนี่ยใช้ตัวจอมอนิเตอร์ของทางฝั่งคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับอ่าพอใช้ตัวจอมอนิเตอร์ของฝั่งคอมพิวเตอร์เนี่ยเพื่อนๆอาจจะมีตัวตัวจอมอนิเตอร์ที่อยู่ในระดับความใหญ่เนี่ยประมาณ ยี่สิบสาม นิ้ว ยี่สิบสี่ นิ้ว หรือ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับอ่ามันก็เลยอาจจะมองเห็นในเรื่องของตัวรายละเอียดของตัวภาพเนี่ยไม่ได้แบบชัดเจนแจ่มแจ้งเหมือนกับที่ผมเนี่ยอ่าใช้ตัวสมาร์ททีวี ในขนาดความกว้างประมาณ สี่สิบสอง นิ้วนะครับมันก็อาจจะเห็นในเรื่องรายละเอียด detail ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนกว่านะครับชัดเจนกว่าเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยอยู่ในสาย พี ซี ก็ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ผมเองเนี่ยไม่ได้ใช้ตัวจอมอนิเตอร์ทางฝั่ง พี ซี สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าต้องการตัวจอมอนิเตอร์เนี่ยที่มีขนาดใหญ่หน่อยก็เลยเลือกที่จะจะมาใช้สมาร์ททีวีแทนจอมอนิเตอร์ของคอมพิวเตอร์นะครับเมื่อเป็นแบบนี้ ผมก็เลยบอกได้เลยว่าถ้าใครมีตัวสมาร์ททีวีอยู่เนี่ยถ้ามองเห็นตัวภาพแล้วมันยังไม่สวยยังไม่สดโดนใจนะอันนี้ต้องลองดูสเปคของตัวจอสมาร์ททีวีของเพื่อนๆแล้วว่ามันรองรับกับตัวฟังก์ชันต่างๆของเครื่อง PlayStation ห้า ด้วยหรือเปล่านะครับด้วยหรือเปล่านะครับแต่ผมบอกได้คำเดียวนะครับว่าตัวโหมดภาพกราฟิกเนี่ย แบบนี้เลย นะครับแบบนี้เลยต่อให้ สามสิบ เฟรมยังไงเนี่ยก็จะเล่นนะครับก็จะเล่นนะครับไม่ไม่ไม่แน่นอนนะครับคงคงจะไม่ขยับไปที่ หกสิบ เฟรมนะครับหกสิบ เฟรมนะครับเพราะว่ามันมีความแตกต่างมากจนเกินไปนั่นเองนะครับส่วนเพื่อนๆนะครับมองเห็นในเรื่องของความแตกต่างของสองโหมดเนี่ยมากขนาดไหนนะครับก็มาแสดงความคิดเห็นมาแชร์ข้อมูลกันได้นะครับหรือคนไหนที่มองว่าขอ หกสิบ เฟรมลื่นๆดีกว่ามันมีดีกว่าการเล่นแบบ สามสิบ เฟรมแน่นอนนะครับก็ มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้นะครับกับในตัวคลิปนี้ในคลิปนี้ผมเองก็ไม่ขอรบกวนเวลาเพื่อนๆแล้วนะผมเองก็คงจะ ไปขอจับตัว demo กันต่อนะครับเพราะดูแล้วเนื้อเรื่องเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
Well, Red, how do we look?
Huh?